สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมว่าที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้วาระพิเศษที่กรุงจาการ์ตาเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในเมียนมาแถลงการร่วมว่าอาเซียนมีความมุ่งมั่นแก้ไขวิกฤตการณ์ในเมียนมาให้คลี่คลายในทางสันติวิธีขณะเดียวกันที่ประชุมยังคงมีความผิดหวังต่อการที่รัฐบาลทหารเมียนมาไม่มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมตามแผนฉันทามติ ห้า ข้อซึ่งเป็นแนวทางสร้างสันติภาพและมีการบรรลุร่วมกันเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วอย่างไรก็ตามอาเซียนยังคงมีมติเห็นพ้องให้มีการดำเนินการตามแผนการดังกล่าวต่อไปและในเวลาเดียวกันขอเรียกร้องทุกภาคส่วนยุติการใช้ความรุนแรงระหว่างกันโดยเร็วที่สุดทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนประจำปีนี้ออกแถลงการแสดงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ในเมียนมาซึ่งทวีความรุนแรงในหลายพื้นที่และเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนยุติการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยเนื้อหาในแถลงการอ้างอิงเหตุระเบิดโจมตีเรือนจำอินเซงในเมืองย่างกุ้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปด รายและการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาในหมู่บ้านกันชีที่รัฐคะฉินระหว่างกำลังมีการจัดคอนเสิร์ตเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบสอง ปีการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชของกองทัพเอกราชคะฉินหรือ เค ไอ เอ หนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของเมียนมาเมื่อต้นสัปดาห์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ราย